มีคนถามวิ่งแล้วได้อะไรนี่ เจอเงินตก กี่บาทพี่
สามร้อย
สามร้อยเป็นไง วิ่งแล้วได้อะไร
แล้วจะเอาไปคืนใคร
โคตรตาโคตรดีเลยอ่ะ
คืนยังไง
อี พี ที่เจ็ดนะครับนักวิ่งพร้อมนะครับนักมวยพร้อมเนี่ยเจอกันเรียบร้อยแล้วโหลดอาหารก่อนนะครับ เรามีทั้งหมดห้าคน นะครับก็หลักๆก็มากันเย็นไงมันก็เลยต้องวิ่งกลางคืนกลางคืนก็ไม่มีอะไรมากนอกจากวิ่งล่าท้าผีอย่างเดียวนะครับพี่ออสเป็นแกนนำที่เหลือก็ตามๆไปมีพี่ตั้มพี่นัทพี่กิตแล้วก็ผมนะเห็นเงาใครไม่แน่แวบๆโอ้โหรับรองหลอนแน่นอนใครอยากไปดูสู่สารอยากไปดูคลิปอะไรที่แบบหลอนๆเฮี้ยนๆเดี๋ยวลองดูคลิปนี้เลยละกันนี่คือผมตัดต่อให้พี่ๆเขาเลยเอายาวๆไปเลยสิบห้านาทีเลยเพราะฉะนั้นจุๆไปเลยนะครับลองดูนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็นหลายๆ part นะครับดูดิฮะหน้ายังแดงเลยน่ากลัวปะล่ะ
เอาอะไรทำเหยื่อ
ปลา
เหนือปลา
ปลาที่ตกได้ครับ
แมวไส้เดือนเหรอ ตกได้ไหมวัยรุ่นตกได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ ตกมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่นานครับ
ไม่นาน วิวสวย
นั่งเป็นบอยแบนด์เลยดูโอ้โหคนอัดแน่นเลย นะครับก็อันนี้คือหลังจากนั่งเรือเล่นมาแล้วนะแล้วก็มาเจอพี่ๆเขาหน่อยนะครับตรงสกายเลนนี่แหละนะครับเจอนักดนตรี
มาเป็นไอน้ำเลยอะ สนับสนุนการศึกษาเด็กหน่อย เห็นไหมไอน้ำ
โอเคครับฟังนิดหน่อยก็พอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นะครับนี่คือวัยรุ่นนะครับตามสัญญาก็โอนให้เสมอแหละนะครับเด็กที่มีความสามารถนะฮะแต่อยากได้เพลงมันกว่านี้นะแสงสว่างบอดี้สแลมอะไรไม่ได้ใช่ไหมเป็นถนนคนเดินที่ผมไม่ค่อยเห็นนะเมนูอาหารแปลกๆหอยแปลกๆบั้นท้ายเป็ดย่างก็มาหางหมูทอดก็มาอะไรแบบ ผมไม่ค่อยได้เห็นนะผมรู้สึกว่ามันแปลกนะแต่ไม่รู้ว่าที่นี่เขาแปลกหรือเปล่าสายไหมกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีขายนะผมบอกเลยและพิซซ่าที่นี่ก็หลากหลายมากก็คือร้านเดียวผมก็อิ่มได้เลยผมบอกเลยนะฮะโอ้โหดูดิปลาหมึกมันบะเอกปะ มันใหญ่ไปไหมใหญ่เกินไปไหมนะครับผมอยากกินน้ำโค้กอันนี้ไม่เคยกินเลยอะรสชาติแปลกๆเหมือนกันนะผมสั่งมาแก้วนึงเนี่ยกินไม่เป็นเนี่ยนี่คือครั้งแรกเลยนะเนี่ย พูดจริงๆนะฮะน้ำโค้กกินอยู่แต่ไม่ใช่โค้กแบบเนี้ยโอ้โหมันแปลกๆมันมีแบบกลิ่นมันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆแล้วมันก็แบบหวานๆปลาแรมปลาแรมโอ้โห อะเมนูคนอ้วนเลยครับผมบอกเลยนะครับนี่คือผมแอบถ่ายพี่ๆเขาติดสาวซะงั้น
เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ
เอาแค่นี้พอครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับให้ผมร้องไหม เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เนี่ยผมไม่ต้องร้องดีกว่านะครับพี่เขาร้องเพราะกว่าเยอะเลย นะครับดูบรรยากาศเป็นไงฮะโอ้โหพอได้ไหมฮะดูเขากินนู่นกินนี่กันนะเขาโหลดเต็มที่เลยผมกินอันนี้สองแผ่นเองอะ คิดดูดินะครับเขาบอกแผ่นละห้าบาทผมเลยถามว่าเอานิดเดียวได้ไหมต้องเอาเป็นชุดไหมครับพี่ชุดมันสามสิบไงนะครับทุเรียนก็อยากกินอยากกินมันมีทุเรียนแบบทองผาภูมิด้วยนะแต่ก็ไม่ได้ชิมเหมือนกันเป็นยังไงดู นั่งกินกับบรรยากาศดีๆไหม
ได้ครับ
นักกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับคณะกรรมการกีฬามวยครับคณะกรรมการกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับขอบคุณไปยัง
คุณเลยนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านวุฒิพงศ์สุภวณิช ขอบคุณด้วยนะครับท่านธีรสิทธิ์สุข
ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งครับวิ่งไปประมาณ ยี่สิบโลครับเรียกว่าเดินดีกว่า
โปรแกรมเป็นยังไงเหรอครับผมไม่รู้เหมือนกันเห็นเขานัดกันมาผมก็แค่มาก่อนเวลาแล้วผมก็เลยวิ่งคนเดียวผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงแต่เขารู้สึกเขาก็จะพาไปในที่ที่เขาอยากไปกันอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวดูภารกิจลับไหมล่าท้าผีหน่อยไหม
เข้าไปในตึกไม่ได้นะอยู่นะ เนี่ยเครื่องมันจะน่ากลัวมากเครื่อง
อ๋อนี่มันเป็นทำแบงค์นี่ทำ ทำแบงค์ทำเอกสารตรงนี้ตึกหน้าเนี่ยสวย
กลางวันไม่น่ากลัวกลางคืน
เนี่ยเนี่ย
มันก็พูด
โอ้โห
ยืนยืนไปตรงนั้นน่ะ
เป็นแบบหูรถไฟเลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้ อยู่ตรงกลาง
เอาอีกแล้วเหรอยังไม่จบเหรอเนี่ย
ชัดเลยเป็นเงาเลย
อะไรชัด
ยาวด้วยตัวสูงยาวเลยข้างหลังเนี่ย หลอนเลยตอนเนี้ย นี่คือวัดอะไรพี่
วัดใต้ คือวัดเนี่ยเก่าแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาแต่ที่เนี่ยมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้
หลวงพ่อเปลี่ยน
อ่าวัดใต้ซึ่งเหนียว
ฟันแทงไม่เข้า
มีเล่าว่าญี่ปุ่นน่ะเอาดาบญี่ปุ่นฟันท่านน่ะ ไม่เข้าอ่ะฟันจน หักอ่ะ
ฟันจนดาบหัก
เออ
โอ้โห
เขาว่างั้นนะ
เขาว่าอย่างนั้น
คือตามตำนานของพระเครื่อง
อ๋อแล้วมีระเบิดลงไหมที่นี่
มีไม่ระเบิด
ระเบิดลงแต่ไม่ระเบิด
ใช่
อืม วัดชัยชุมพล อันนี้มีเรื่องเล่าไหมพี่นัท
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
สร้าง
เพิ่งสร้าง
อันนี้เพิ่งสร้าง วัดชัยชุมพลชนะสงคราม
โอเคครับ
อันนี้คือวัดชัยชุมพลชนะสงคราม
โอเคครับ
นะฮะ อันนี้คือเป็นอนุสรณ์เพิ่งสร้างใหม่ ทิพนาวาอาชาใน สวย
ว่าไปวิ่งอะไรที่มันสร้างสรรค์หน่อยสิ หรือไม่สร้างสรรค์
ถ่ายรูปไหม
โอ้ไม่ต้องต้อง
เฮ้ยได้นะ
ไปเลยดิเที่ยวไปวนเลย
โอ้ยรถ
รอจับเรา
พี่วิ่งเหรอ
น้อง
ยอดขุนพลแหละของกาญจนบุรีอ่ะ
พระอะไรนะฮะ
พระเอ่อเขาเรียกว่าพระท่ากระดาน
พระท่ากระดาน
เอ่อคือวัดท่ากระดานอ่ะกุศรีสวัสดิ์อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์
อืมขอ
เป็นเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเนื้อชิน
อ๋อ
ตอนนี้สีสวยก็องค์นึงก็ขึ้น หลักหลายแสน
อ่ะแล้วถ้าถ้ากาญจนบุรีเนี่ยพระอะไรดังๆที่เขามาเล่นกันถ้าเมืองกาญเนี่ย
ก็เมืองกาญที่ที่เห็นก็จะมีเนี่ยหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นี่แหละ
หลวงพ่อเปี่ยมวัดใต้
อ่าหลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้
รุ่นแรก
ที่ดังนะแล้วก็หลวงปู่ดีวัดบ้านยางเงี้ย
วัดบ้านยางอยู่ไหน
อยู่กาญจนบุรีอำเภออะไรไม่รู้
อ๋อ
อ่าแล้วก็ กระทพากูก็เนี่ยกูศรีสวัสดิ์นี่แหละ
อ๋อ
ซึ่งเขาค้นพบ เนื้อชินนะเป็นเหมือนฝาก้นหอยไอ้ฝาหนมครกเลย แล้วทางหลวงปู่นาถ หลวงปู่นาถ วัดอ่าวัดศรีโลหะบำรุงอ่ะ วัดศรีโลหะ เขาก็มาทำเอามาปั๊มเลยนะท่านไม่หลอมนะท่านบอกว่าเอามาบดเลยคือเอามาบดให้เป็นแผ่นเลยแล้วก็ปั๊มอย่างนั้นเลย
ครับ
เป็นเป็นพระท่ากระดานแต่ว่าเป็นลักษณะพระปั๊มไม่ได้พระหล่อ
ครับ
เพราะท่านไม่อยากจะไปรบกวนแบบว่าไปหลอมใหม่ เอาไปปั๊มเลย รีดให้แบนแล้วไปปั๊ม
นี่เป็นความรู้ของเซียนพระ
พี่ภูก็แข่งกับตอนเด็กเด็กด้วยแปดร้อย
เอาจริงเยอะก็เหนื่อย ง่วงมันวิ่งบ้างเฮ้ยมันชื่อตกวิ่งไม่เหรอ
มีคนถามวิ่งแล้วได้อะไรนี่เจอเงินตกกี่บาทพี่
สามร้อย
สามร้อยเป็นไงวิ่งแล้วได้อะไร
แล้วจะไปคืนใคร
โคตรตาโคตรดีเลยอ่ะ
คืนยังไง
คืนก็ได้ไม่คืนก็ได้ทำบุญก็ได้แล้วแต่พี่เลยพี่เป็นคนเจอ โอ้โห
นี่นี่นี่คนนี้คน
ได้ละ
เออเอาเอาเอา ไอ้เหี้ยไม่รู้แล้วนะสบายเลย
คลาสสิกคลาสสิกบอย
ไปว่า
แม่ห้องใหญ่ แย่กินมันนอนหรอวะ
ถ่ายนี่ให้เราเห็นเลยนี่ข้างหลังนี่ใหญ่ดีโอ้โหระดับในหัวหน้าเลยนี่
เออถ่ายตรงนี้ ต้องให้ไฟฉายมา
นี่มีมีสองสัญชาติแล้วไทยจีน
อันนี้เห็นอันนี้เห็นเนี่ยไฟ
ไทยญี่ปุ่น
นี่คือกลุ่มกลุ่มคนที่เขาไม่หลับไม่นอนกัน นะครับ ตะเวนยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนละ ดู นะครับ
นี่สนามพระเครื่อง
กลุ่มคนใจกล้า บ้าบิน สูงวัยอันต้า
แบบนี้ก็ดีแล้ว
ได้เลยอ่ะมันเป็นศูนย์เขาจัดให้เป็นศูนย์สาธารณะนะ เออเขาก็วิ่งกันแหละ
เดินผ่านสุสานไทยจีนฝรั่ง
มัน สุสานที่
เนี่ยพวกทำรถไฟฟ้า
สมัยสงครามโลก
โอ้โห
เอ้ยทำรางรถไฟอ่ะ
สวยสวย เป็นสุสานที่สวย เฉลย
ทำสะพาน
ทำสะพานไง ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเสียชีวิต
เนี่ยดู ช่องเขาขาดอีกนะอันนี้ให้ส่วนหนึ่งนะ
อ๋อ ก็คือ
อันนี้ส่วนหนึ่งช่องเขาขาดอีกส่วนหนึ่ง
คือตายตรงไหนก็ฝังที่นั่น
อ๋อ สุสาน
แต่ที่เนี้
ช่องเขาขาด
พันธมิตร
ยเขาเขาทำเยอะใช่
เยอะกว่า
เพราะที่นั่นตายเยอะ
มีสะพานนะครับ
ตายเป็นหมื่นเนี่ย
โห
และส่วนใหญ่อะทั้งเอ่อเฉลยเฉลยที่นั่นจะเป็นคนออสเตรเลียอย่างที่บอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไปไปยืนอ่านป้ายชื่อได้นะ
อ๋อ
ถ้าอ่านออก เพราะพี่เคยเข้าไปเดินอ่านอยู่
เข้าไปได้ป่ะไม่ได้มั้ง
ได้ได้ได้แต่ห้ามวิ่งห้ามวิ่งเดินอย่างเดียวหกพันเก้าร้อยแปดสิบสองศพ
เอาได้เหรอ เออ ที่นั่นน่ะเป็นหมื่นเลยอ่ะ ตู้ถ่ายถ่ายประตูก่อน ตั้ม มาอยู่ประตูก่อน
หนึ่ง
ตั้มนอนไม่ตั้มอืม
น้ำนี่น้ำ
เพราะว่าทุกนี้ทหารทั้งนั้นไงพวกเฉลยอ่ะ
อายุยังน้อยเห็นไหมยี่สี่
พวกเฉลยอ่ะ
อันนี้อายุสี่สิบสาม
นะ หนึ่งสอง
นี่มันต้องไปอยู่กลางดงไอ้นี่มันมีพื้นที่โล่ง
สักพักหนึ่งจะได้
รูปพี่ตั้มเยอะ
ทำทำยังไงอัลบั้มตั้มทำดิไม่สร้างอัลบั้มไปเลยเออ
ก็กดเข้าไปอัลบั้มเลย
สบายแล้ว นี่ถ้ามากลางวันนะสวยกว่านี้ ตรงไหน ห้องน้ำอยู่ไหนครับห้องน้ำ
เตียงใหญ่นะมันเล็กกว่า
โอเคฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกสต์เฮาส์นะครับ เอ่อ ห้องพัดลมนอนได้สองคน นะครับ สามร้อย แล้วก็ห้องแอร์นอนได้สองคนเหมือนกัน สี่ร้อย แต่ว่าเราก็เลยนอนห้องแอร์แล้วก็ดันเตียงมาติดกัน เพื่อจะนอนห้องหนึ่งสาม ห้องหนึ่งสอง นะครับ คืนนี้น่าจะไม่ได้นอนประมาณนี้นะครับ เป็นเกสต์เฮาส์ที่คล้ายๆแบบบ้านรูดไหม คล้ายๆบ้านรูดไหม โอเค บรรยากาศห้องนอนสามคน นะฮะ อันนี้เรียกว่าไง สองคูณสามไหม สองคูณสามเมตรเล็กๆ ไม่มีห้องน้ำรวม ตอนนี้ทั้งสองคนไปอาบน้ำนะครับ ผมอาบเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนนะครับ ก็
ภารกิจเราก็คือเราวิ่งไม่จบกันเราก็เลย มานอนละ ตอนนี้ประมาณตีสองไหม ประมาณตีหนึ่งครึ่งตีสองประมาณเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเจ็ดโมงครึ่งเพื่อจะไปเขาอะไรช่องลม
ช่องขาด
เขาเขาช่องขาดเป็นไง
เปลี่ยนชื่อซะ ช่องลม
จำชื่อไม่ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จบภารกิจนะครับ พี่กิตบอกว่าพรุ่งนี้เช้าพี่อาจจะไม่ไป
อ๋อ
ประมาณนั้นก็จะเหลือประมาณสี่คนเนี้ย
ฆาตกรรมเลยเหรอ
เนี่ยไหนก็มาเราก็เที่ยวๆหน่อยนะครับ นอนพักนิดนึง ก็ใช้สบู่ก้อนเดียวล้างหน้าสระผมนะครับ ฟันไม่แปรงไม่ได้ซื้อยาสีฟันไม่ได้แปรงฟันมา จบภารกิจซื้อครีมกันแดดที่เซเว่น นะครับ นี่คือบรรยากาศน่ารักน่ารัก นอนอัดกันสามคนนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดี น่าจะไม่ได้นอนคืนนี้มีพัดลมด้วยว่ะ โอ้โห หนาวตายเลยนะเนี่ย
อ๋อ
น่ารักกันเนี่ย น่ารักเลย กินนิ้วเรา อะไรอ่ะ หืม ว่าไงครับ ฮะ